าก แพรวพราว ลองชุดพรีเวดดิ้ง ตื่นเต้นเตรียมแต่งซันวงศธร แพรวพราวและนักร้องหนุ่มซันวงศธร เดินหน้าสู่โมเมนต์สำคัญของชีวิตคู่ หลังทั้งสองเตรียมเข้าพิธีวิวาห์ในวันที่ 19 มกราคม 2569 ซึ่งเป็นวันที่ซันเคยเอ่ยไว้อย่างลึกซึ้งว่า จะเป็นวันที่โลกของเขาสว่างกว่าทุกวัน เพราะคนรักจะกลายเป็นภรรยาอย่างสมบูรณ์ พร้อมบอกใบ้ด้วยว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับในวันสำคัญ ล่าสุดว่าที่เจ้าสาวได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ อีกครั้ง เมื่อโพสต์ภาพขณะเข้าลองชุดแต่งงานและชุดพรีเวดดิ้งครั้งแรก พร้อมข้อความที่สะท้อนความในใจว่า ในที่สุด ความฝันดั่งเทพนิยายของเราก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว งื้อ ครั้งแรกกับการลองชุดพรีเวดดิ้งซันวงศธร งานแต่งแพรวพราวซันถือเป็นอีกหนึ่งงานที่แฟนๆ จับตาอย่างใกล้ชิด ทั้งเพราะความรักที่ทั้งคู่แสดงให้เห็นมาตลอด และเพราะซันยังคอนเฟิร์มว่าจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษในวันวิวาห์ ยิ่งทำให้วันที่ 19 มกราคมนี้เป็นวันสำคัญที่หลายคนรอคอย
ว้าว
อันนี้ก็ใส่ด้วยตัวแรกนะ ตัวหลังนะ
ว้าว
รองเท้ามีร้านสักไหม
ฮัลโหล
บอกมันแข็งแรง ที่ไม่มองปะ
ไม่ใช่ครับที่สยามพารากอน
อ๋อ
ชั้นหนึ่ง
ที่เขามีสักคำพี่เจ
ใช่ใช่ใช่ครับที่ไอเนี่ยครับใกล้ๆกับไอ
น้องว่า น้องแกะเชิ้ตตัวเนี้ยในหุ่นให้พี่ให้คุณ
รองเท้าสวยนะ
เดี๋ยวผมขอด้วยนะ
ฟังใส่ ได้
คอนแทค
รองเท้าสวยนะ
เดี๋ยวพี่ขอพี่
พี่ส่งคอนแทคผมด้วยนะ
อะไรอะรองเท้า
รองเท้า
อ๋อโอเคโอเค
จริงปะเนี่ยเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวไปยืนอยู่ตรงนั้นดิ
ข้างวิดีโออะ ลงมาชั้นศูนย์นะ
เอามือเอาดิ
ลงมาชั้นศูนย์ครับมาทำไซส์
โอเค ได้ อุ้ยจะมาไหม
อย่าโดนตัวพี่
ใช่ไหม หุ่นน่าจะเท่าแถว
เพิ่งจะผ่านพ้นประเด็นดราม่ามาหมาดๆค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังอย่างแพรวพราวแสงทองนะคะจากกรณีก่อนหน้านี้ค่ะที่มีเรื่องราวนะคะพิพาทเกี่ยวกับเรื่องที่ดินกับอดีตสามีอย่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็มีการไปขึ้นส่งขึ้นศาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ศาลจังหวัดยโสธรนะคะและตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปแหละว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคู่อดีตสามีภรรยานะคะอย่างแพรวพราวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะจบลงอย่างไรคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะคะ กระทั่งนี้เลยค่ะผ่านพ้นเรื่องราวดราม่านี้ไปล่าสุดค่ะก็เหมือนจะมีเรื่องราวนะคะที่ทำเอาชาวเน็ตแฟนๆแห่เข้าไปแสดงความยินดีกับแพรวพราวอย่างมากมายค่ะหลังจากที่เธอได้ออกมาโพสต์รูปภาพนะคะเป็นลองชุดแต่งงานกับหนุ่มซันวงศธรนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นรูปภาพนะคะที่เราขึ้นกันมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนี้เลยซึ่งแพรวพราวนะคะก็เขียนแคปชั่นสั้นๆนะคะที่บอกว่าในที่สุดความฝันนะคะดั่งเทพนิยายของเราก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วงื้อนะคะครั้งแรกกับการลองชุดพรีเวดดิ้งพร้อมกับแท็กไปทางด้านของซันวงศธรด้วยโอ้โหบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าชุดที่เธอลองเนี่ยก็คือสวยเอามากๆนะคะแล้วแพรวพราวเองแต่ละรูปแต่ละลุคเนี่ยก็คือสวยสุดๆจนทำเอานะคะว่าที่เจ้าบ่าวอย่างซันวงศธรเนี่ยมองตามไม่กระพริบกันเลยแหละนะคะและช็อตนี้เองค่ะทำเอาแฟนๆนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นร่วมแสดงความยินดีนะคะดีใจกับแพรวพราวแล้วก็หนุ่มซันอย่างมากมายบางคนนะคะแฟนๆเนี่ยก็บอกแล้วว่าดีใจด้วยนะคะยินดีกับน้องทั้งสองคนสามีนั่งยิ้มเลยภรรยาสวยมากสวยมากค่ะเห็นแล้วข่อยคือดีใจนำเจ้าแฮงแม่แพรวนะคะแฮชแท็กแม่แพรวสวยมากค่ะสวยมากๆค่ะดีใจด้วยนะคะสวยหล่อมากบางคนก็บอกนะคะว่าสวยมากนะคะเจ้าบ่าวนั่งอมยิ้มเบาๆสุขสมหวังนะคะว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยมากนะคะดีใจด้วยนะคะขอให้มีความสุขสมปรารถนาทุกอย่างนะน้องแพรวสวยมากนะคะยินดีกับลูกๆเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะซันแพรวตื่นเต้นแทนเลยสวยๆค่ะเจ้าหญิงซึ่งนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นเพียงแค่คอมเมนต์นะคะบางส่วนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะจากเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะแฟนคลับแฟนเพลงที่ติดตามคู่ของแพรวพราวแสงทองนะคะกับหนุ่มซันต่างก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ถึงความสวยค่ะของว่าที่เจ้าสาวอย่างแพรวพราวอย่างมากมายภายหลังจากที่เธอเนี่ยไปลองชุดแต่งงานนะคะกับเจ้าบ่าวอย่างหนุ่มซันวงศธรนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าจากรูปภาพที่แพรวพราวมีการโพสต์ออกมาในช่องทาง Facebook ซึ่งก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะในรอยยิ้มที่สดใสแล้วก็ดูมีความสุขเอามากๆของแพรวพราวนะคะเจ้าสาวป้ายแดงแล้วก็หนุ่มซันนะคะเจ้าบ่าวป้ายแดงค่ะเพราะว่าเจ้าบ่าวของเราเนี่ยก็เห็น react ชัดเจนนะคะว่านั่งยิ้มอยู่คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เห็นแพรวพราวสวมใส่ชุดแต่งงานซึ่งก็เอาเป็นว่าแหละทั้งสองคน